mỏ Đừng một lô nó <laughs> Thôi trời có sợ tông lông mỏ có mỏ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì ก็แ่มเอหพอเอลอเซนลอเซนลอเซนเียเนี่ยปรจุ้าเลยลดใส่่จะจับแกเจ็ดเชฟงขอเ็นด้ถือด้ว

Dick Luke Teddy นายกราฟครับโอเคโอเคหูเรื่องของน้อง Đây, để tên... Tên... Tên xin scene cho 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 chết ta chị có đó you're like your thing, no, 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 no,

Yeah, this. See, a lot of this. there. See

ເດ้້ໂอาວ່າຊິເມ yup> okay? ີເຊີບມາຊິປົກເ

น้องค่อยมองกับลูกลูกเงี้ยโอ้แต่เขาไม่ได้ทุรกิจนที่นี่ก้าท่าน้าเสร็จแล้วจะมาต้มกระต่าลูกนี่น่ารักมากเลหรอเป็นเที่ยวกับนลุกท้องเลยมิเสร็จเสร็จะได้นะก็สาตวันะน่าเปยเสียเราค่อยๆมาใกล้ตันนิดอะไรที่มันคิดถาเราได้ดวยกันทำราคาแล้วอุลเสีย ก <laughs> ี่ทุกนึงสาวพันี่แม่นละม่นมาส่วนเจ็ดแปดสิบเปร้อยบาทหรือเก้าร้อยร้อยล้านไปืเก้าร้อยแล้วาซุกเยอะไปถ้าซุอารงีก

đều có để chặt chém để tay đấy để chọn đông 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 đấy đông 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 nhớ là đông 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 ยากครับเนี่ต so ่างมองเลยนี่ต่างมองเลยดอกบมาโอ้ไม um ่ไม่หย pues ุดเดิมาเลยโอให้เกอร์ลวให้เปลี <S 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 ่ยนำเต๋อได้จำเต้อได้จำเต๋ออย่าใช้จุกพันเต๋ออยาใชจุกพันอย่าไปหยุดเขารู้จี

cái gì đâu nè? tất cả chưa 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 chợ chưa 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 cái, khoai? cái khoai? ว่าจีฮะทั้งหมดไตาโจสุเนียหมดไดีกกแล้ก็แล้วก็เทียตวหรือยากกี่โตู่้านี่ไหเครื่องนยแม่หรอ อนนะะเอ,อ๊ยกะเจ้ามันลมเมื่อวานนี้นะดิเออมื่อวันเาน o m a จูนน้องใสเขามาเมื่อวานมาตีเวียงแล้วเขามันลมเย่างน,นั้นพอฝนใสเอ,อาไงว่าไปเอาเงินแม่แบอกว่าโอ้ยลมเข่าเมื่อวานนี้ดิเอาฮะจะได้เท่าใดกันไรเท่ากันเท่ากันนั่นแหละแต่ว่าคำว่าเขาคนห,ห,หูจักกันนะเอาซอยกันนั่นออก็พอ <laughs> จะนา่นาจะมาเอาจะน่าจะมาอาจะน่าจะมาเอา ทีนี้แล้วที่น้องสายเขามาเวียงมาแล้วเขามาเอาอเมา,ามาถามเมื่อวานนี้และเออมาแม่นี่เมื่อวานน,าานี้สิเออเขามาเร็วเมื่อวานนี้แล้วโอ้โหมาเถี่ยนะมัวซื้อเหล้าซื้อเบียร์เมื่อวานนี้เขาก็โทรมาถ,ถามบอกเลยเนี่ยแหละนี่เรามามาเบิ่งเันเขาบ้าดเท่าใดก็ได้เท่ากันทันไรอืม Amen.

thank <laughs> you

xin lỗi bài không hay ý nghĩa em làm cho

sẽn oh, okay, oh. thế, áo sèn ấy có to không? cái này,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  Ô mọi người ơi <laughs> ơi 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 ơi

Thank <laughs> you. Đúng không bỏ, không cho không không bỏ lỡ những video hấp dẫn